วันนี้นะครับจะมาผัดคะน้า คะน้าไฟแดงนะครับ นี่ เอาลดไฟก่อน ได้ยังน้อย เอา พร้อมยัง โอเค จบ เอาซูมเข้ามาดิ เห็นไหม ชิมก่อน โอเค ไหน พอ เรียบร้อยครับ นี่ เสร็จแล้วครับ คะน้าไฟแดง อร่อย ร้อนลวกปาก ขอบคุณครับ